เคล็ดลับนะที่ทำให้เขาหลงคุณนะครับหลงรักคุณตลอดเลย ติดคุณงอมแงมเลยแบบขาดไม่ได้เลยก็คือต้องกระตุ้นฮอร์โมนนะครับหรือสารเคมีในสมอง
อืม
เคยได้ยินกันไหมโดปามีนสะกด D O P A M I N E สะกดยังไงไม่สำคัญเท่ากับว่ามันทำงานยังไง เออ
อ่า
เออ
มันทำงานยังไงนะคะ เขาว่ากันว่านะคะ คนที่เอ่อเริ่มรักกันใหม่ๆเนี่ย มันจะมีทั้งหมดสามเลเวลเขาเรียกว่าเอ่อสามขั้นตอนนะ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือในช่วงแรกเนี่ยก็คือเราจะดึงดูดกันด้วยภาพลักษณ์
ครับผม อื
ถูกไหม
ม
ผู้ชายมองผู้หญิงสวย อยากจะเข้าไปทำความรู้จักนี่คือการดึงดูดนะขั้นตอนที่สองก็คือการที่ว่าเรารู้สึกตื่นเต้นกับคนคนนั้น
ครับ
เจอเราโหยหา เราคลั่งรักอ่ะเออเป็นคำว่าคลั่งรักนะคะแล้วพอมาถึง
อืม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 
process ที่สามคือความผูกพัน
อืม
อ่าความผูกพัน
จริงๆมันมาทุกขั้นแหละ เพราะว่าโดปามีนมันจะอยู่กับเราแป๊บๆแล้วมันก็ไป เวลามันอยู่ในในร่างกายหรืออยู่ในสมองเราเนี่ยมันอยู่ได้นานสุดก็ไม่เกินสองชั่วโมงอ่ะอยู่แป๊บๆแล้วมันก็หายนะครับ
เนี่ย
มันถึงต้องการตลอดมันเป็นความรู้สึกเหมือนเสพติดแบบว่าเหมือนเหมือนอยากกินขนม
อืม
อันนี้กินแล้วอร่อยก็อยากกินอีก เจอคนนี้แล้วมีความสุขก็อยากเจออีกนะครับนั่นคือหน้าที่ของโดปามีน โดปามีนเวลาที่มันหลั่งออกมาเนี่ยมันจะหลั่งมาในสมองส่วนกลางที่เรียกว่า วี ที เอ หรือ Ventral Tegmental Area เวลามัน splash ออกมามันเหมือนกับเราฉีดสเปรย์เนาะใครเคยรีดผ้าบ้าง เออ นั่นแหละ มันเหมือนกับเวลาเรารีดผ้าเราฉีดสเปรย์รีดผ้า ในสมองเราเนี่ยเวลามีความสุขปุ๊บมันก็จะสั่งว่าเฮ้ยมีความสุขอ่ะมีความสุขจังมีความสุขจุงเบยนะมันก็จะฉีดโดปามีนเนี่ยเข้ามาที่สมองนะครับถ้าสมมติไปสแกนสมองเนี่ยสมองมันจะบริเวณนั้นมันจะสว่างวาบเลยนะมันแปลว่าเราตื่นเต้นดีใจและมีความสุขนะครับแล้วไอ้โดปามีนเนี่ยมันจะไหลไปทั่วร่างกายแล้วเราจะรู้สึกถึงทุกอนูในร่างกายเลยว่าโอ้เราตกหลุมรักเขาเข้าซะแล้ว
อ่าหลายๆคนเนี่ยจะชอบเข้าใจผิดว่าว่าความรักมันจะเกิดขึ้นที่หัวใจ
อืม นะฮะ
ใช่ไหมแต่จริงๆมันเกิดจากสมอง
สมองก่อน
สมองก่อนแล้วสมองอ่ะมันทำให้หัวใจเราแบบเต้นแบบตุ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 บ
ใช่ ใช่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 ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหม เราจะแบบว่ารู้สึกตื่นเต้นมือเย็นไปหมดเลยเมื่อที่เราได้เจอกับคนที่เราอยากเจอ
ใช่
ใช่ไหมในจังหวะนั้นเองเนี่ยสมองมันส่งไปที่หัวใจ
เออ ส่งสัญญาณไปที่หัวใจใช่
อ่าและร่างกายต่างๆเนาะ
นะเพราะว่าพอมันกระตุ้นเฮ้ยมันตื่นเต้นดีใจปุ๊บหัวใจมันจะเต้นแรงนะครับเพราะเขาเรียกว่าต้องการเผาผลาญออกซิเจนมากขึ้นเผาผลาญกลูโคสมากขึ้นนะเพราะว่าอยู่ใกล้กับคนที่เราชอบ
อืม
เราจะรู้สึกประหม่าวางตัวไม่ถูกหัวใจมันจะเต้นเร็วหน้าเราจะแดงเลือดสูบฉีดเห็นไหมก็มาจากความรู้สึกที่เราได้เสพโดปามีนนั่นเองตัวนี้สำคัญมากวิธีการเนี่ยที่จะทำให้กระตุ้นโดปามีนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำให้เขาชอบแป๊บๆนะ
อืม อืม
มันต้องมีการกระตุ้นอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบซึ่งกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ในคอร์สที่ชื่อว่า Love Addict มันคือวิทยาศาสตร์ที่คุณสามารถทุกคนก็สามารถเรียนรู้ได้ถ้าคุณเข้าใจตรงนี้และเอาไปปฏิบัติคุณก็สามารถเปลี่ยนตัวเอง transform ตัวเองมาเป็นคนที่มีเสน่ห์และน่าดึงดูดได้นะครับ
ใช่
ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในคอร์สที่ชื่อว่า Love Addict ครับราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ สองห้าเก้าเก้าศูนย์ โปรวันนี้ลดทันทีเหลือเหลือ
โปร
สองเก้าเก้าศูนย์
แคปหน้าจอไว้เลยก็ได้
เออสนใจนี้แตะที่ไบโอได้เลยนะครับ